สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกราท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะโดดเด่นด้านใดวาสนาเด่นเรื่องใดในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกนะคะในเรื่องของการงานชาวราศีธนูช่วงนี้ท่านจะมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนะคะมันจะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ขยันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสหรือไม่ก็จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับท่านมีคนเข้ามานำเสนอบางอย่างให้กับท่านได้รับพิจารณาฉะนั้นอย่าเพิ่งปฏิเสธไม่ว่างานนั้นท่านจะทำได้หรือไม่ได้ท่านจะชอบหรือไม่ชอบรับเอาไว้ก่อนนะคะเพราะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์คน มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมในตัวคนจะเข้าหาคนจะนึกถึง นะคะ คนจะเข้ามาหาท่านในทุกรูปแบบโดยเฉพาะในเรื่องของการงานถ้าติดต่อพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานและการพูดคุย มีคนดีมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนบางท่านนะคะงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำจะได้เริ่มต้นหรือว่าลงมือทำอะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้สัมผัสนะคะทีนี้ในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงให้ท่านระมัดระวังอาการดื้อนะคะมีความดื้อนิดๆใครเตือนอะไรก็ คือจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลักฉะนั้นถ้ามีใครเตือนอะไรก็ตามให้ท่านรับฟังบ้างโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดนะคะสิ่งใดที่มีคนเตือนให้ท่านรับฟังและนำไปพิจารณาอย่าดื้ออย่าฝืน ในสิ่งที่ท่านโดนตักเตือน เพราะคนที่จะเตือนท่านในช่วงนี้จะเป็นคนที่รักและหวังดีกับท่านจริงๆ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ จะมีงานใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ มีงานเพิ่มขึ้นแต่เวลาในการทำงานลดลง มีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของการงาน ฉะนั้นเตรียมตัวรับมือและวางแผนการทำงานให้ดีๆ ข้อดีก็คือว่าถ้าท่านมีปัญหาท่านจะแก้ไขสำเร็จนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางท่านจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับงานใหม่ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานนะคะ แต่อย่าดื้อ อะไรก็ตามที่มีคนเตือนให้ท่านรับฟัง เพราะว่าช่วงนี้ท่านก็ ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเหมือนกัน นะคะ การทำงานโดยภาพรวมจะมีข่าวดีเข้ามา หลายท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่ม สู้ให้เต็มที่นะคะ มีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้ ทีนี้ในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ ชาวราศีธนู ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินสำหรับท่านใดที่กำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงิน ท่านจะแก้ไขสำเร็จ หรือหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนะคะ หมุนไม่คล่อง รายจ่ายมากกว่ารายรับ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นคนหา ท่านเป็นคนหาคนเดียวแต่ต้องแบกรับภาระทั้งครอบครัวนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาการเงินของท่านนี่ใช้คำว่า ฝืดเคืองมากๆนะคะ หมุนก็ยากหาคนช่วยเหลือก็ลำบาก แต่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น มีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามเรื่องเงินเงินทองทอง ก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ ถามว่าอยากจะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้หรือไม่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนี้นะคะ ก็พอเสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงให้มันเยอะ เสี่ยงแค่พอได้ ลุ้นก็พอนะคะ เพราะว่าอยากให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่า ที่สำคัญท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทุบทำลายนะคะ หรือว่ารับให้คำปรึกษาช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเป็นงานของท่านบอกได้เลยว่ารายรับของท่านเข้ามาดีมาก จะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ รายจ่ายของท่านช่วงนี้จะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามา โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว รายจ่ายที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือรายจ่ายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง รายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง นะคะ จะสูงขึ้น ต่อมาจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนในครอบครัว แต่ข้อดีก็คือว่าไม่ว่ารายจ่ายจะเข้ามามากเพียงใดก็ตามนะคะ จะเป็นรายจ่าย คือมันจะเป็นรายจ่ายจุกจิก มีรายจ่ายเข้ามารัวๆก็จริง แต่จะเป็นรายจ่ายจุกจิกยังไม่ถึงรายจ่ายที่ว่าต้องจ่ายเยอะๆ จ่ายทีเป็นเงินก้อนยังไม่ใช่นะคะ และที่สำคัญการเงินของท่านจะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น จะมีเรื่อง เซอร์ไพรส์เรื่องการเงิน บางท่านนะคะ ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา หรือว่า เนี่ย มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะที่ท่านจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหาบางอย่าง ฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านมีปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ไขและเป็นปัญหาเรื่องการเงิน นำมาแก้ไขนะคะ ท่านจะทำสำเร็จในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่วัน แต่ถ้าท่านตั้งใจที่จะแก้ ท่านจะแก้ไขได้ การเงินหมุนเงินได้ หมุนเงินคล่องขึ้น เข้าการเงินนะคะ เป็นลักษณะเข้ามือซ้ายออกมือขวา แต่จะไม่มีคำว่าติดขัด ให้ระวังการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถ้าไม่มีโชคด้านนี้ก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ เสี่ยงยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่าโชคจากตรงนี้ต้องเป็นคนที่บุญวาสนา บุญเก่าเยอะนะคะ เสี่ยง แล้วถึงจะมีโอกาสได้ แต่ก็ได้ไม่เยอะ นะคะ ท่านจะได้เงินจริงๆ จากงาน จากคนช่วยเหลือ จากการแก้ไขปัญหา จากไอเดีย จากความสามารถของตัวเองนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนโสด คนโสดถ้าเปิดใจมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่นะคะ และจะเป็นคนที่อายุยังน้อย หรือไม่ก็เป็นคนที่น่ารัก ทำตัวกุ๊กกิ๊กเหมือนเด็กนะคะ แต่งตัวแบบเด็กๆ อืม มีโอกาสได้พบเจอนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่ แต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ บุตรหลานจะนำพลังบวกมาให้ บุตรหลานจะทำให้ท่านมีความสุข แต่ระมัดระวังคู่ครองคนรักหรือว่าคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว เป็นคนที่ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ เดินก็เดินเร็วๆ ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ระวังเดินชนนั่นชนนี่ ระวังอ่าอยู่ๆก็ประตูหนีบมือมีนะคะ อยู่ๆก็เอ้า น้ำร้อน ลวก ทำกับข้าวอยู่ ทอด ทอดปลาอยู่ดีๆ น้ำมันกระเด็นใส่ ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ หรือไม่ก็ระวังโรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบนะคะ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ อย่าประมาทสุขภาพเด็ดขาด ค่าในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูวาสนาของท่านจะโดดเด่น ในเรื่องของการงานนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินถือว่ามีกินมีใช้หมุนเงินได้คล่อง แล้วก็จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงขั้นได้หยิบจับเงินก้อนโต แต่ก็ถือว่ามันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะยื่นเอกสารเกี่ยวกับการเงิน หรือแม้แต่การงาน หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยอะไรก็ตาม ทำได้เลยนะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่าน เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ